สวัสดีค่ะ เอาบาลเม
พวกเรากลุ่ม วันนี้จะมานำเสนอสะพานไม้ไอติม
กลุ่มอะไร พวกเรากลุ่มกลุ่มกลุ่ม
กลุ่มทำทำไปเถอะเดี๋ยวก็จบ
กลุ่มทำไปเถอะโอเค
ค่ะ มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้
สวัสดีค่ะหนึ่งดิฉันนางสาววิลาสินีเสียงหวาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลรัตน์สว่าง
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุพิศราเวนมาศ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชนิตาเสียงหวาน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกาญจนพรเสียงหวาน
ค่ะ แล้วสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทยาผิวขำค่ะ
ค่ะไปดูการทดลองของพวกเรากันเลย
ไปกัน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกาญจนพรเสียงหวานวันนี้ดิฉันจะมารายงานสถานการณ์ข่าวสดให้คุณครูจิตตินันดูก็คือสะพานไม้ไผ่ไอติมของเรานั่นเองไม่ใช่สะพานไม้ไผ่ไปดูกันเลยว่ามันจะสมปรารถนาตามที่เราหวังหรือไม่จ้า
อืม อันนี้กี่นิวตันแล้วคะ อ๋อ กี่นิวตันแล้วคะ โอเคค่ะ
ไม่ใช่สิบนิวตัน
คุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้
ร้อยนิวตันแล้ว เพราะว่าหนึ่งกระบวยเป็นสิบ
อ๋อคุณคิดว่าคุณจะอยู่ได้กี่นิวตัน
หนึ่งกระบวยเท่ากับสิบนิวตันค่ะ
คุณจะคิดว่าคุณจะอยู่ได้กี่นิวตันคะ โอเคค่ะ ร้อยกระบวยเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาชมสะพานไม้ไอติมของกลุ่มนี้กันเลย นี่ก็ใส่ทีละ ห้าสิบนิวตันนะคะ นี่ก็ร้อยห้าสิบแล้ว อ๋อ สามสิบใช่ไหม เออ ใช่สิ ร้อยสิบนิวตันนะคะ แล้วก็มาดู รอน้ำแป๊บนึงนะคะ stop ก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปก็ก็เอ่อนิวตันที่เท่าไหร่ละคะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบไปแล้ว อันนี้ อันนี้เท่าไหร่
สองร้อยแล้ว
สองร้อยนะคะ เราก็จะมาชม โครงสร้างก็จะหนาประมาณนี้นะทุกคน ก็จะเป็นยี่สิบนะคะ ก็เป็นสองร้อยนิวตันนะคะทุกคน มันเบลอมากเลย
เวลาตักนะตักให้มันเต็มสเกลน่ะเธอ
ไม่หักนะคะ ยี่สิบ สองร้อยนิวตันแล้วนะคะ ก็ไม่หักนะคะทุกคน
อีกค่ะ
คาดว่าจะแพ้ แพ้แน่นอนกลุ่มนี้นี่
ต่อเอาอีห้าแบบ
เราเรียนภาพที่สาม
มา อันนี้อันเท่าไหร่แล้วคะ
อันนี้อีกห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ เป็นรวมเป็นเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบ ไม่รู้ว่าจะหักไหม ไม่หักนะคะ
แล้วก็ต่ออีก
คนนี้ก็เพิ่งมานะทุกคน เขาไม่มาเขาหนีกลุ่มนะทุกคนนะ ไม่ก็รออีกห้านิวตันก็จะเป็นครบสามสิบนิวตันหรือไม่ใช่ ต้องสามร้อยนิวตันนะคะทุกคน สามแล้ว รูปทรงก็หนานิดนึงทุกคนหนามาก
อ้าวมันคือหลายก็ถุงอื่นวะ
มาค่ะ สามร้อยนิวตันแล้วนะคะ ไม่รู้ ไม่อาจจะไม่หัก ใช่
มีเรามีแกสามสิบแล้วครูขา
เอาให้มันหักเลย
ช่วยช่วยนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่ก็เท่าไหร่แล้วคะ สามสิบ หรือสามร้อยนิวตันนะทุกคน ก็เป็นสามร้อยห้าสิบนิวตันแล้วนะคะ ถุงต่อไปค่ะ
อันนี้เหล็กเหล็กเหล็กรุด เหล็กรุด
เอาเหล็กไปไหนแล้วน่ะ
ก็
ค่ะสรุปผลการทดลองนะคะไม่ใช่รองนะคะลองนะคะสรุปว่าสะพานไม้ไอติมของเรานั้นรับได้สามร้อยห้าสิบนิวตันตะขอมันหลุดก่อนไปคิดเอาเองนะคะว่าผิดที่ใครไม่ได้ผิดที่สะพานเราแต่ผิดที่ตะขอนะคะค่ะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ